เผลอไปเดี๋ยวเดียวขึ้นเดือนธันวาคมแล้ว วันนี้นี่วันที่1 ธันวา นี่มีข่าวจากปรโลกนิวส์ คือข่าว นี่หลวงตา รัตนาคมคณวโรวัดหนองไผ่ล้อมจังหวัดปราจีนบุรี เป็นมะเร็งตับ มรณภาพเมื่อ23 พฤศจิกายน 2549 ชาปนกิจ ร่างชำระร่างกันพรุ่งนี้2 ธันวาเวลา 4 โมงเย็น 16.00 น.ณ วัดหนองไผ่ล้อม ตรงนั้นนะจ๊ะ7 วันนี้นี่ หลวงตา นักรบ ผู้เฒ่า ก็ทำตามหลักวิชาเลยทบทวนบุญอยู่7 วัน ท่านไม่ได้ไป ทำโน่นทำนี่ดังที่ เกิดความรู้สึกอะไรกันน่ะ เสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรต่างๆนั้น ก็เป็นเรื่องของลมเพลมพัดจิ้งจกตุ๊กแก แต่ท่าน นั่งสมาธินะทบทวนบุญอยู่7 วัน แล้วก็ ตอนนี้ก็ เป็นเทพบุตรไปแล้วมาทำตามหลักวิชา ประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ แล้วก็แวะไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตในไปแล้ว นี่ส่วนเทพบุตรใหม่ นี่ อาจารย์สวรักษ์เปี่ยมปิติก็ กำลังเตรียมตัวแล้ว ที่จะไปเข้าเฝ้ามหาสมณเทพบุตรที่วิมานของท่าน ก็คงไม่เกินอีกสัก7 วันนะมั้ง เพราะขบวน แห่นี่ขบวนพาเหรดจัดขบวนกันไปแล้ว